เพราะก็เธอเธอถูกใจ แค่เราต้นโตตอนนั้นหายใจ จะออกก็เธอไม่มันจะเปลี่ยนไป
แค่ฉันเห็นหน้าก็รู้เธอไม่สดใสเหมันเคย
아 피치 너무 맛있 어.
ไม่ใช่เธอที่ฉันรู้จักเลย มีเรื่องแย่ๆใช่ไหมหรือใคร
음
มาทำไม่ดี
피 치
มี อะไรลองเล่าให้ฟังที
음
เป็นไงวันนี้ฉันเหนื่อยใช่ไหม
อร่อยมาก หวานมาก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 ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะเธอ
อร่อยมาก ช่วงนี้พีชซีซั่นค่ะเกาหลี
ให้เพลงเพลงนี้